คือง่ายๆเลยก็คืออะไรที่ถือเป็นเงินสดแต่เปลี่ยนเป็นทองได้เพราะว่าตอนนี้ liquidity ของทองคำมันสูง แต่ตอนนี้ผมคิดว่า 15-20 นี่คืออย่างน้อยแล้วอะ แล้วเปลี่ยนเหมือนกับเหมือนที่จีนเปลี่ยนเหมือนที่ทั่วโลกเขาเปลี่ยนนะครับก็เปลี่ยนจากดอลลาร์เปลี่ยนจากเงินสดแต่มาเป็นทอง ถ้าในมุมมองของการเก็งกำไรผมคิดว่ามันได้ระดับหนึ่งแต่มองว่ารวยเลยอย่างเงี้ยในการลงทุนทองคำผมคิดว่าต้องเก็บไว้นานหน่อย เก็บในช่วงที่ผ่านขาลงของเขาด้วยก็จะยิ่งได้เยอะ
ส่วนตอนนี้นะคะ Precious Metal ที่มาแรงในช่วงที่เป็นช่วง Gold Rush นะคะ ปรากฏว่าเป็น Silver นะคะ Silver นี่ Return สูงกว่าทองคำอีกนะคะ คุณกันปีนี้บวกมาตั้ง 80% แล้วนะคะ
จริงๆเงินเนี่ยเคยขึ้นเมื่อปี 2011 นะขึ้นมาราคาประมาณนี้นะ รายเดือนเห็นไหมครับอันนี้คือปี
โอเค
2011 ก่อนที่เขาจะลงแล้วเนี่ยดูตอนนี้ดิครับคือเพิ่งขึ้นมานิดเดียวเอง ก็เรียกว่าทำให้ ratio ของเขาอ่ะมันยังขึ้นได้อีกอันนี้คือในความหมายที่แบบเฮ้ยทำไมคนมาเก็งกำไร silver กันเยอะตอนนี้ ก็คือ silver ยังไม่ได้ขึ้นนะครับแต่ทองมันขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ครับเยอะเลย
ทองคำคุณกันก็โชว์ stat แล้วนะคะ รอบใหญ่ๆขึ้นประมาณ 6 เท่า 7 เท่านะคะ Silver เป็นขนาดนั้นไหมคุณกันคะ
ครับ silver จะคือถ้า silver จะมากกว่าอยู่แล้วครับต้องคูณไปเลยครับต้องคูณแบบต้อง10เท่าอย่างเงี้ย <laughs> เขาจะเยอะกว่าเราครับ เนี่ยครับปี2000เนี่ยมัน4เหรียญใช่ไหมครับมันขึ้นมา40กว่าเหรียญอย่างเงี้ยครับก็คือมันเป็น10 เท่า นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยใช่ครับเป็น10เท่าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าอย่างเงี้ยถ้าขึ้นเป็น10เท่าเนี่ยก็คือเป็น100อย่างเงี้ยครับหรือ70ขึ้นไป ที่ต้องขึ้นไป
สุดท้ายนะคะ คือถ้าเป็นเชิงกลยุทธ์ในการจะลงทุนหรือว่าจะการเก็บสะสมก็ตามนะคะ ทั้งทองคำแล้วก็ Silver นะคะ คุณกันและออร่าแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างคะ ส่วนสัดส่วนของทองคำที่เราน่าจะมีในพอร์ตนะคะ คือถ้าเป็นใน insight ของวงการทองคำณขณะนี้นะคะ เห็นเหตุการณ์ทั้งความเสี่ยงรอบด้านเลยนะคะ แล้วก็ในอนาคตยังจะมีเรื่องของ supply shortage อีกนะคะ สัดส่วนที่เหมาะสมจะมีในพอร์ตตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะคุณกันคะ
คือผมคิดว่าถ้าเป็นผมเนี่ยก็ถือเยอะอยู่นะครับสัดส่วนแบบหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่ถ้าเป็นทั่วไปเมื่อก่อนนี้เราจะพูดถึง 5% เนาะ 10% แต่ตอนนี้ผมคิดว่า 15-20 นี่คืออย่างน้อยแล้ว นะครับที่ควรจะมี ที่ควรจะมีนี่คือง่ายๆเลยก็คืออะไรที่ถือเป็นเงินสดแต่เปลี่ยนเป็นทองได้เพราะว่าตอนนี้ liquidity ของทองคำมันสูง มันสามารถจะซื้อขายได้ง่ายได้คล่องแล้วนะครับก็ค่อยค่อยๆทยอยเปลี่ยนได้เพราะถ้าเราถือคือมุมมองในง่ายที่สุดเนี่ย อาจจะไม่ต้องเทียบกับสินทรัพย์อื่นก็ได้นะไม่อาจจะไม่ต้องเทียบกับหุ้นจริงๆจริงๆระยะยาวหุ้นมันดีกว่าทองนะครับแต่พูดถึง ในส่วนของที่เป็นเงินสดที่เราถืออยู่อะ ตอนนี้ดอกเบี้ยมันน้อยอะนะครับ แล้วก็ระยะยาวเราก็รู้ว่าเงินมันเฟ้ออย่างรวดเร็วมาก แต่มีเหตุการณ์ความไม่แน่นอนต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นการที่เราเปลี่ยนเนี่ย เราเปลี่ยนเหมือนที่จีนเปลี่ยนเหมือนที่ทั่วโลกเขาเปลี่ยนนะครับก็เปลี่ยนจากดอลลาร์เปลี่ยนจากเงินสดแต่มาเป็นทอง แค่นี้มันก็รักษามูลค่าของเงินที่เราอุตส่าห์ไปหามาได้ ทำงานลำบากขายของก็ลำบากอย่างเงี้ยนะครับก็เปลี่ยนนะครับมาเป็นทองคำซะ นะครับหรือว่าเป็นอย่างอื่นก็ได้นะจะเป็นที่ดินจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับที่เราเข้าใจ นะครับบางทีเราเปลี่ยนเป็นทองคำก่อนก็ได้แล้วก็เมื่อเรามีจังหวะที่ เรามีความรู้มากพอที่เราจะทำธุรกิจหรืออาจจะมีโอกาสในชีวิตเราค่อยๆเปลี่ยนทองคำเป็น อย่างอื่นก็ได้อะไรเงี้ยครับมันก็ช่วยให้เราแบบไม่สูญเสียมูลค่าของเงินในระหว่างที่เรา รอมันอยู่นะครับคือจริงๆผมมองในแง่ของอย่างที่คุณกีตาร์บอกกับ Store of Value นะครับเรื่องของทองคำอ่ะอันนั้นคือที่สุดของเขาก็คือตรงนี้นะครับอาจจะถ้าในมุมมองของการเก็งกำไร มัน ผมคิดว่ามันได้ ระดับหนึ่งนะครับได้ระดับหนึ่งแต่มองว่ารวยเลยอย่างเงี้ยในการลงทุนทองคำผมคิดว่าต้องเก็บไว้นานหน่อย เก็บในช่วงที่ผ่านขาลงเขาด้วยก็จะยิ่งได้เยอะ ครับก็จะยิ่งได้กำไรเยอะนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นมุมมองนี้ มากกว่าเพราะฉะนั้นระดับ 20% เลยพวกนี้ผมคิดว่า ได้ครับเปลี่ยนเงินสดมาเป็นอันเนี้ยทองคำได้อยู่ครับ
ส่วนตอนนี้นะคะ Precious Metal ที่มาแรงในช่วงที่เป็นช่วง Gold Rush นะคะ ปรากฏว่าเป็น Silver นะคะ Silver นี่ Return สูงกว่าทองคำอีกนะคะ คุณกันปีนี้บวกมาตั้ง 80% แล้วนะคะ คุณกันมีมุมมองเรื่องการขึ้นของโลหะเงินยังไงบ้างคะตอนนี้
ใช่ใช่ จริงๆเงินเนี่ย ต้องบอกว่ายังไงดีครับในตลาดเงินเนี่ยจริงๆเงินเนี่ยเคยขึ้นเมื่อปี 2011นะขึ้นมาราคาประมาณนี้นะขึ้นมาตอนเนี้ย เดี๋ยวผม ขออนุญาต แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดู silver นิดนึงครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณกันจะให้เราดู
เดี๋ยวแป๊บนึง
กราฟของ
ใช่ครับ
Silver นะคะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะต้องแชร์ก่อนเนาะ ครับ อันนี้เห็นไหมครับอันนี้ silver นะครับ รายเดือนเห็นไหมครับอันนี้คือปี
โอเค
2011 ก่อนที่เขาจะลงแล้วนี่ดูตอนนี้เลยครับ คือ <laughs> เพิ่งขึ้นมานิดเดียวเอง ก็เรียกว่าทำให้ ratio ของเขาอ่ะมันยังขึ้นได้อีกอันนี้คือในความหมายที่แบบเฮ้ยทำไมคนมาเก็งกำไร silver กันเยอะตอนนี้ นะครับก็คือ silver ยังไม่ได้ขึ้นนะครับแต่ทองมันขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ครับเยอะเลยนะครับก็คือทองอ่ะคือขึ้นไปข้างบนนู่นแล้ว นะครับก็เลยทำให้เหมือน silver ยังมี gap ได้อยู่แต่ว่า silver ตอนนี้ก็ supply ก็เริ่ม shortage เหมือนกันนะครับในตลาด ใครไปขายไว้ไม่มีทองส่งไม่มี silver ส่งไม่มีเงินแลกเงินส่งนี่เป็นเรื่องเลยนะครับคือจะโดนปรับโดนอะไรกันเยอะเยอะในตลาดที่เป็น OTC market นะครับก็ มันก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยครับก็คือถ้าทองไม่ได้ก็ต้องไปดู silver ด้วยอะไรเงี้ยครับก็คนที่เขาหาเรื่อง precious metal อะไรเงี้ยครับ ครับมันมีพวก palladium อะไรพวกนี้ platinum อย่างเงี้ยครับก็มีนะครับแต่ว่าตัว silver จะค่อนข้างแรงครับช่วงนี้นะแต่ว่าของเราอาจจะมีเรื่องประเทศไทยอาจจะมีภาษีเนาะนะครับแต่ด้วย gap ของเขาที่เขาขึ้นค่อนข้างแรงก็อาจจะ ชดเชยส่วนนั้นไปได้ประมาณนั้นครับ
Factor ที่ เราลงทุนแล้วเนี่ยจะต้องติดตามสำหรับ Silver คืออะไรคะคุณกันคะเหมือนกับทองทุกประการหรือว่ามีความแตกต่างยังไงบ้างคะ
เหมือนกับทองนะครับแต่ว่าทองแต่ว่า silver มันมีเรื่องของอุตสาหกรรมด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้พอดีว่ามีอุตสาหกรรมพวกชิปพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกี่ยวกับรถยนต์เนาะ แบตเตอรี่ต่างๆนะครับที่เขาใช้ silver กันนะครับทองคำเนี่ยซื้อกันเยอะๆก็ต้องเอา silver ไปผสมด้วยนะครับ ต้องมี silver ผสมอยู่ด้วย นะครับที่เราใส่อยู่ ให้มันเป็นทอง965ก็มีนะครับ ก็ใส่อยู่ประมาณ 3% คราวนี้ ตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ต้องดูด้วยของ silver แต่ว่าจริงๆโดยรวมทั้งหมดเนี่ยเขาขึ้นตามราคาทองนั่นแหละนะครับ เขาจะขึ้นกันเพราะว่าปริมาณมูลค่าที่คนลงในเรียกว่าเป็น invest เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับกับเรื่องของ silver นะครับเพราะฉะนั้นก็จะค่อนข้างตาม ราคาทองอยู่ ครับ
แล้วโอกาสจะขึ้นในแต่ละรอบนะคะอย่างทองคำคุณกันก็โชว์ stat แล้วนะคะรอบใหญ่ๆขึ้นประมาณ6เท่า7เท่านะคะ Silver เป็นขนาดนั้นไหมคะคุณกันคะ
ครับ silver จะคือถ้า silver จะมากกว่าอยู่แล้วครับต้องคูณไปเลยครับต้องคูณแบบต้อง10เท่าอย่างเงี้ย <laughs> ต้องเขาจะเยอะกว่าเราครับ ก็จะเยอะกว่า
ค่ะ
silver นี่คืออัตราทดคือถ้าเทียบกับเขาเรียกว่าอะไรอะครับ เขามีเหมือนอัตราทดเทียบกับทองคำค่อนข้างเยอะเพราะเขา volume เขาไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ value เขาถูกกว่าเราถูกกว่าทองคำ
ค่ะ
เวลาขึ้นเขาจะแบบกวาดกันเลยก็คือเวลาซื้อทีแป๊บเดียวก็หมดเลยอย่างเงี้ยครับมันก็จะ ไปค่อนข้างไวนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับจากช่วงเนี่ยครับปี 2000 เนี่ยมัน4เหรียญใช่ไหมครับมันขึ้นมา40กว่าเหรียญอย่างเงี้ยครับก็คือมันเป็น10 เท่า นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยใช่ครับเป็น10เท่าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าอย่างเงี้ยถ้าขึ้นเป็น10เท่าเนี่ยก็คือเป็น100อย่างเงี้ยครับหรือ70ขึ้นไป
ค่ะ
ที่ต้องขึ้นไปแล้วตอนนี้คือทองขึ้นไปแล้ว ตัวนี้ยังไม่ขึ้นมันก็เลยแบบมี ก็เลยพูดกันว่ามันมีแกลบนะอะไรเงี้ยนะครับแถม supply ก็ shortage ด้วยก็เลยมีคนมาพูดถึงค่อนข้างเยอะ นะครับเกี่ยวกับตัว silver ก็ลงทุนได้ไหมก็ลงทุนได้แต่ผมก็มองว่า ก็อาจจะใช้วิธีการเก็บเหมือนกันก็คือเป็นผมคิดว่าถ้าไปเทรด silver เลยอ่ะ มันต้องเทรดแบบเป็นเทรดเดอร์เนาะนะครับอาจจะต้องไปอยู่ใน COMEX หรืออะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันมี liquidity ที่ค่อนข้างเยอะแล้ว spread ไม่ห่างมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่มีพวกภาษีอะไรเยอะมากด้วยนะครับ นะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้สายเทรดอะไรอยากสายแบบ เก็บออม อันนี้คือซื้อมาเก็บได้เลยนะครับก็คือซื้อมาเก็บไม่ต้องคิดมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็คือขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเราจะตื่นตกใจนิดนึงว่าเวลามันเหวี่ยงทำไมมันเหวี่ยงเยอะอะไรเงี้ย นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเอง
แต่ว่าคือ Silver
แต่ครับผม
ก็จะทรงคล้ายกันใช่ไหมคะคุณกันคะคือยังไปได้อีกไกลยังมี
ใช่ครับ ใช่ครับ
Upside แล้วก็ยังไม่ได้มีความเสี่ยงจะปรับฐานหรือว่าจะลงแรงๆในเร็วๆนี้
ยังครับเวลาลงเขาลงพร้อมทองคำอะนะครับ ตอนนี้ก็คือจะคล้ายๆกันนะครับหรือว่าถ้าเขาขึ้นยังไม่เยอะแบบนี้นะครับตอนที่เขาลงทองคำลงเขาอาจจะลงแบบมีขีดจำกัดด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าในระยะยาว silver เนี่ยเขามีสต็อกอยู่ใน ที่จะขุดได้เนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่ไม่ได้หายไปสามารถจะหายไปเร็วเหมือนทองคำ นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็เลย มีมุมมองว่าการเก็บเนี่ยต้อง ก็อาจจะสัมพันธ์กับทองคำมากกว่าประมาณนั้นนะครับ อาจจะสำคัญคือตอนนี้ที่ silver ไม่ได้ขึ้นแรงเนี่ยเหมือนทองคำเพราะว่าพอดีมันเป็นเรื่องของธนาคารครับธนาคารกลางต่างๆเข้ามาเก็บเยอะ คือปีนี้เป็นปี 2-3 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่มีสงครามของรัสเซียเนี่ย แล้วธนาคารกลางทั่วโลกมาเก็บเนี่ย มันเป็นเพราะมาเก็บ physical เนี่ยทับทองขึ้นเนี่ยเพราะว่า physical นะครับมันหายไป เท่านั้นเองนะครับหลักๆมันจะเป็นลักษณะนี้แต่ว่าตัว silver มันไม่ได้ถูกเขาซื้อไปเยอะอย่างนั้นมันก็เลยขึ้นช้าหน่อย ประมาณนั้นครับ
สุดท้ายนะคะคือถ้าเป็นเชิงกลยุทธ์ในการจะลงทุนหรือว่าจะการเก็บสะสมก็ตามนะคะทั้งทองคำแล้วก็ Silver นะคะคุณกันและ Aurora แนะนำนักลงทุนยังไงบ้างคะใครอยากซื้อนะคะราคานี้ซื้อได้หรือเปล่าหรือว่าการซื้อการลงทุนเนี่ยอยู่ในฟอร์มไหนดีฟอร์มที่เป็น Physical Safe กว่าแบบไทย safe กว่านะคะหรือว่าการเทรดในตลาด Futures นะคะหรือว่าการซื้อขายกันที่เป็นทองกระดาษเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ทำกำไรได้ดีกว่าค่ะแนะนำยังไงคะ
จริงๆผมคิดว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่เป็น นักลงทุนแบบปกติเลยนะทั่วๆไปเนาะแบบพวกเรากันอย่างเงี้ยนะครับก็ลงทุนใน ทองแบบทองแท่งอะนะครับที่มันเป็น physical จริงๆอะ ดีกว่านะผมว่านะครับ safe safe ก็คือซื้อมาแล้วก็จะไปถอดมาอย่างเงี้ยก็ได้มาเก็บไว้ก็ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ ผมคิดว่าการเก็บเนี่ย ผมยังมีมุมมองในเรื่องของการที่แบบไม่จำเป็นต้องเก็งกำไรมาก ถึงแม้จะเป็นโบรกเกอร์ทองคำนะ <laughs> แต่ไม่ได้แบบว่าอยากเชียร์ให้นักลงทุนแบบว่ามาเก็งกำไรกับทองคำขนาดนั้นเพราะว่า เราก็อยู่ในตลาดนี้มานาน นะครับจะได้กำไรจากทองคำเยอะจริงๆแต่คือต้องเก็บ ผ่านช่วงเวลาครับ ถ้าเราค่อยๆเก็บแล้วเราก็ทำอย่างอื่น เราทำงานของเราไปอย่างเงี้ยครับสร้าง productivity ให้กับประเทศเราไปอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บมันไปแบบเนี้ยนะครับ เหมือนที่ประเทศจีนก็ทำอย่างเงี้ยครับให้เขาให้คนของเขาเก็บทองนะครับ ไปโดยที่แบบไม่ต้องเก็งกำไรอะไรมากอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีตลาดใหญ่เขาเป็นตลาด physical gold คือเซี่ยงไฮ้ Gold Exchange เนี้ยก็คือของเราก็คือทำให้คล้ายแบบนั้นก็เก็บไป แล้วก็ทำงานไปเก็บได้ทุกเดือนไม่ต้องดูราคา เพราะเรารู้อยู่แล้วในสุดท้ายของมันแล้วมันขึ้นอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับก็เก็บไปผมคิดว่าการที่เราเก็งกำไรกับมันมากๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะตกใจกลัวมันเวลาตอนที่มันลงเร็วๆแล้วไปขายแล้วก็กังวลมันอะไรเงี้ยบางทีไปขายขาดทุนอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆทองคำไม่ควรจะต้องขายขาดทุนเลยนะ
ค่ะ
ซื้อไว้อย่างเงี้ยครับแล้วถ้ามันขึ้นแบบข่าวบวกจะจัดเงี้ยค่อยขายแล้วลงมาซื้อคืนแบบนั้น แต่บางทีขายแล้วไม่ลงมาก็แล้วมันขึ้นไปก็ต้องไล่ซื้อเหมือนกันนะเดี๋ยวทองหายไปจากพอร์ต <laughs> นะครับ ผมว่าเป็นข้อคนที่เก็บทองมานานๆนะมีอยู่เรื่องเดียวครับที่มีปัญหานะครับก็คือ ทองหมดมือก็คือแบบโอ้ยฉันก็ขายไปหมดแล้วก็มันไม่ลงมาให้ซื้ออ่ะคุณกันอะไรเงี้ยครับก็ขึ้นไปขึ้นไป ซึ่งจริงๆแล้วเราต้องมี limit นะอย่างเช่นแบบตอนนี้มัน60,000กว่าใช่ไหมครับ 60,000เท่าไหร่นะครับตอนนี้65,000แล้ว โอเค 65,500อย่างเงี้ยเราอาจจะขายอย่างเงี้ยครับแต่ถ้ามัน67,000เราต้องซื้อคืนนะอะไรแบบนี้ต้องอย่างนี้เลยนะ เพราะไม่งั้นนะทองมันจะเขาเรียกว่ามันจะหมดมือคือหายไปจากตัวเรานะครับ แล้วมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเรื่องของ psychological นะครับการที่เราไม่สามารถจะขายแล้วมาซื้อคืนในราคาที่ต่ำกว่าเนี่ยทำให้เราไม่อยากจะลงทุนตัวสินทรัพย์ตัวนั้นด้วย มันเป็นความโลภความกลัวของคนด้วยนะครับตรงนี้คือต้องวางแผนไว้เลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาซื้อขายทองคำ ครับอันนี้คือนักลงทุนรายย่อยก็ควรจะซื้อและเก็บไว้ส่วนคนที่เป็นเทรดเดอร์นะครับ ลงทุนในตลาดฟิวเจอร์ได้ไหมก็ผมก็คิดว่ามันก็ได้นะครับมันก็ได้อยู่แล้วผมก็คิดว่า ก็มีคนลงทุนเยอะแต่ว่าคนที่ลงทุนในตลาดฟิวเจอร์ส่วนใหญ่มันจะเป็นกลยุทธ์นะครับจะเป็นกลยุทธ์ก็ อย่างพวกเราเป็นเทรดเดอร์เราลงเยอะอยู่แล้วนะครับในนั้นแต่ว่ามันใช้กลยุทธ์เป็นเรื่องของกลยุทธ์ครับ ก็จะมีตลาดนู้นตลาดนี้อะไรเงี้ยลงเป็นเรื่องของกลยุทธ์มากกว่า นะครับแต่ถ้าเราลงทุนเพื่อ ระยะยาวผมคิดว่าเป็นทองแท่งดีสุดนะครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ